สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Filmmerx อีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็อยู่เกม My Hero Academia Impact เป็นเกมจากค่ายบันไดเพิ่งมาใหม่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง มาได้ประมาณวันที่ 9 ตอนนี้ ก็ วันที่ 16 ก็ได้จะอาทิตย์แล้วแหละ เกือบอาทิตย์ ก็ เป็นเกมจากค่ายบันไดก็ต้อง <laughs> ค่ายบันไดก็น่าจะรู้ว่าเป็น ถ้ามี ได้ยินดูค่ายบันไดก็ต้องมี ตู้สุ่ม น่าจะใช่นะ ถ้าที่ผมเดานะ โอเค เรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า ถ้าคนเข้ามาโหลดใหม่ๆอ่ะมันจะมี กดแล้วมันจะมีให้เลือกปุ่มซ้ายกับปุ่มขวา ปุ่มซ้ายเอาไว้ล็อกอิน ปุ่มขวาเอาไว้เริ่มเกมได้เลย แล้วเอามาถึงก็เป็นทดลองนะก็ เนี่ยเอาไม้สั่งมาละ สตาร์ท โอเค ก็เป็นตัวทดลองก็จะมีเดกุ บาคุโก แล้วก็อุรารากะนะ ผมจะไม่ดูของคนอื่นเลยนะ ก็มาดูว่ามันมีอะไร โหมดอะไรให้เล่นบ้าง 1 2 3 โอเค Action Skill Start ใช้นิ้ว smash นะ อันนี้อะไร villain เหรอ เราบวกกับใครอยู่นะ ก็ เป็นอนิเมะที่ผมชอบนะเรื่องเนี้ย ถ้าไม่ตายไปเนี่ย พาร์ทอัลต้า
เดี๋ยวแม่มาแม่เคลียร์
โอเคก็ตามนี้ก็ ยังไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายของบาคุโกกับอุรากะเลย อันนี้ข้ามไปแล้วกัน โอเค สุ่มว่าละ สุ่มครั้งแรกน่าจะได้ของดีนะ ผมไม่รู้ว่าการ์ดอะไรเป็นอะไรตอนเนี้ย <laughs> ไม่รู้มันจะมีตัวให้มา แล้วก็มีให้เปิดการ์ดหา skill ออกเปล่า โอเคก็เป็นบาคุโกกับเดกุเนาะ ชนมือปะเนี่ย แล้วก็มีการ์ดออกมา ถึงตาของเธอแล้ว <laughs> ได้ เฮ้ยชอบ action นะ ชอบ reaction โอเคก็เป็น การ์ด R ดีไหมเนี่ย การ์ดเนี้ย ไม่รู้นะ All for One เหรอ UR เปิดครั้งแรกได้กันนี้ทุกคนไหมเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะ <coughs> ดูเหมือน <coughs> แต่ผมเห็นมันผ่านว่า U การ์ด UR ดี อ้าว อ๋อ ผมกดข้าม skip เลยนี่ไงหรือไงอะ เมื่อกี้ผมกด skip ข้ามเลยมั้งหรือไง ก็มี R R S R ตัวหนึ่งนะ มันใช่การ์ดไปก็ไม่รู้ น่าจะเป็นตัว S R S R 2ตัว U R ตัวหนึ่งนะ ใช่ปะแป๊บหนึ่งนะ เรามาดูกันยังไงนะ เอา อีหยังวะเนี่ย เรากดแล้ว อ๋อ เปิดอีก
อะไรนะ ยัง
ขึ้นยังไงเมื่อกี้ผมกดอะไรไป SR อันนี้น่าจะเป็นการ์ดนะ อันนี้น่าจะเป็นตัวละครนะ ถ้า SR R UR บาคุโก อ๋อ เหมือนมันรีได้อะเท่า อ๋อ มันรีได้นะ เฮ้ย แต่ผมอยากได้โอไมมันมีไหมเนี่ย เอาอีกรอบเอาอีกรอบ เฮ้ย มันรีได้นะ มันรีเปิดได้อะ แต่ถ้าให้เดาอะการ์ด ตัวท้ายน่าจะเป็น UR ออกไหม เออผมอยากได้ออกไหมนะ เป็นไร เอ้าบอกโกอีกอะ เอามาผมรีอีกรอบหนึ่ง ว่าจะได้อะไร รีแล้วได้ตัวอะไรก็ตัวนั้นแหละ โทโดโรกิ เอ๊ะได้อยู่ ผมก็ชอบ skill ของโทโดโรกิมันเป็น ครึ่งเย็นครึ่งหนาวเอ้ยครึ่งเย็นครึ่งร้อน เอ้า นึกว่าการ์ดท้ายไม่ใช่ นึกว่าตัวท้าย R โอเค เฮ้ยได้ UR 2ตัวเลยใช่ปะถ้าเป็นอย่างนี้ UR เอ้า อีกแล้ว เหมือนได้อะไรสักอย่างอ่ะ เหมือนได้ ดาวเพิ่ม ก็ R 3ตัว SR ตัวหนึ่ง UR 2ตัวนะ โอเค ไปเลย confirm อันนี้น่าจะเป็น login รายวันนะ ประมาณ14 วัน ต่อไปกัน โอเค นี่ login โบนัส ก็คล้ายๆเหมือนกับเกม XB เลย เพชร 200 โอเค น่าจะ warp ไปที่จัดทีมนะ quest น่าจะเป็นภารกิจ โอเค มาดูที่ด่านแรก ดูเหมือนไม่ได้จัดอัตโนมัติเลย เฮ้ย ขอเลือกดี มาโอเค สตาร์ทเลย ยังไม่รู้ว่าจัดทีมยังไงเลย <laughs> โทโรกิ UR น่าจะโหดกว่าอาร์มใช่ โอเค น้ำแข็งไป แล้วก็ท่านี้ แล้วก็ดีดนิ้ว มันตอบ มันเป็น combo กันเลยนะ ไม่รู้ใช่ combo ป่ะหรือถ้าไม่ตายทีละตัว น่าจะไม่ใช่ combo หรอกแต่จะเป็นท่าไม้ตายทีละตัว โอเค เมื่อกี้อันนี้จะเป็นด่านหลักนะ เป็นด่าน mission หลัก ก็ได้ XP เนอะ XP ตาเพิ่มเลเวล ถ้าเลเวลขึ้นไปเรื่อยเดี๋ยวมันจะได้อะไรวะเนี่ย ผมก็ไม่รู้ <laughs> โอเค rank อันนี้นี่จะเป็นเลเวลหลัก เป็นเลเวลหลักของเราเนาะก็ได้ stamina 30แล้วก็ friend มันคืออะไรนะ11โอเคก็ได้ของนะ มีเพชร โอเค ได้ตัวหมดเหรอหรือยังไง เดี๋ยวผมจะเล่นประมาณสัก2ด่านแล้วกัน เดี๋ยวเล่นอีกด่านหนึ่งเนาะ แล้วก็ไปดูโหมดอื่นบ้าง QR เดี๋ยวก็ต้องหาเพชรไปเปิดตู้นะ ใช้ skill ไป เอา เมื่อกี้ผมกดโทโรกิด้วยนะ หรือว่าเผลอกด2ครั้งแล้ว cancel ไป น่าจะชิวๆในด่านแรกๆนะ ไม่มียากเลยหรอก อันนี้ อะไรเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นอัพเลเวล memory กับ chapter ทาว อันนี้คืออะไร นั่นเป็นร้านนะ พวกร้าน drop ซื้อ item อะไรตามนี้น่าจะใช่ อันนี้ป่ะ อ๋อ เป็นเรื่องโหดทางลัดน่าจะใช่นะ story ก็ที่ main story ที่เราเล่นไป2ด่านที่แล้ว เรามาดู event story แล้วกัน เอา ไม่มีหรอ chapter อันนี้อะไรตัวละครเหรอ อ๋อ มันเป็นตัวละคร ที่เราเปิดได้นะ ถ้าได้มันจะปลดล็อก เดี๋ยวกลับไปที่หน้า home แล้วกัน ก็เป็น โอเค ก็เป็นตัว หนึ่งนะ เดี๋ยวค่อยรับของแล้วกัน อันนี้น่าจะเป็นตู้ตัว ที่เข้าตู้นะ ตู้ แล้วก็อันนี้เป็นตั๋วอ้าวไม่มี อันนี้เนี่ยเป็นตู้รวม All Might ก็เป็น One for All กับ All for One นะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นพี่ปี3ถ้าที่จำได้ ที่เข้าตู้ตอนนี้ก็หมดประมาณวัน25เดือนนี้ ก็มีตู้ ก็มีตัวหนึ่งแล้วก็10ตัว เดี๋ยวคลิกดูก่อน Hot Pick Check นะ น่าจะเป็นการ์ดประมาณนี้ที่หายาก โอเคครับตามนี้ เดี๋ยวผมต้องไปดูคนอื่นก่อนข้อมูล เพราะผมจะไม่รู้อะไรเลย โอเคก็จบกันไปแล้ว ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจในที่ต่อไปด้วยนะครับ